สวัสดีค่ะ ในสถานการณ์สถิติโรคมะเร็งทั่วโลก Global Cancer ปี สองพันยี่สิบ มะเร็งเต้านมเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยในทั้งสองเพศนะคะ โดยที่มีข้อมูลพบว่าโรคมะเร็งเต้านมรายใหม่พบทั่วโลกถึงปีละกว่า สอง ล้านคน สำหรับในประเทศไทยนะคะ มะเร็งเต้านมนับเป็นมะเร็งอันดับที่หนึ่งที่พบบ่อยนะคะในเพศหญิง โดยพบว่าผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ถึงปีละ สองหมื่น กว่ารายนะคะ หรือถ้าคิดเฉลี่ยชั่วโมงละ สองจุดห้า คน มีผู้ที่เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมสูงถึงปีละ สองพัน กว่าราย นับว่ามะเร็งเต้านมนั้นเป็นภัยร้ายอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงเราทั้งในระดับทั่วโลกแล้วก็ในประเทศไทย ค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก นับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์อย่างมากนะคะ ซึ่งจะมีได้หลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะให้ผู้หญิงเราตรวจเต้านมด้วยตนเอง หรือมาตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็เป็นการตรวจด้วยแมมโมแกรม ซึ่งเป็นวิธีที่ได้มาตรฐานนะคะ เป็นที่นิยมตรวจกันทั่วโลก แต่กระนั้นก็ตามก็ยังพบว่าสตรีไทยเราที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อายุมากกว่า สามสิบ ปี ก็ยังเข้ารับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมได้อย่างไม่ทั่วถึง ดังนั้นการตรวจเต้านมโดยบุคลากรทางการแพทย์ นับเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้นได้จำนวนมากขึ้น สามารถนำไปสู่กระบวนการรักษา สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้จัดโครงการล้านเต้าเราห่วงใย โดยให้พยาบาลตรวจเต้านมเพื่อเป็นการคัดกรองค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก เพื่อจะสามารถนำไปสู่กระบวนการรักษาได้อย่างทันท่วงที โดยทางสมาคมตั้งเป้าว่าเราจะตรวจในสตรีไทยให้มากที่สุดจำนวน หนึ่ง ล้านเต้า โดยจะเริ่มตั้งแต่วันพยาบาลสากลเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะสิ้นสุดในวันพยาบาลแห่งชาติ ที่จะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
การดำเนินการของเราจัดหาพยาบาลพี่เลี้ยงหรือ Preceptor ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการพยาบาลผู้ป่วยเฉพาะทางมะเร็งจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติแล้วเป็นครูฝึก จากนั้นเรารณรงค์รับสมัครพยาบาลจิตอาสาจากพยาบาลในฝ่ายการพยาบาล Preceptor reskill ทักษะการตรวจคัดกรองความผิดปกติของเต้านมแก่พยาบาลจิตอาสา เมื่อผ่านการตรวจครบ ห้า รายแล้ว เขาจะสามารถตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ด้วยตนเอง ทั้ง Preceptor และจิตอาสาทำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่สตรี ทุกวันราชการเราสอนวิธีตรวจเต้านมด้วยตนเองให้สตรีทุกคน ให้พวกเขาสามารถกลับไปปฏิบัติเองที่บ้านรวมทั้งสอนครอบครัวสตรีที่เป็นผู้หญิงในบ้านได้ ปัจจุบันมีสตรีมารับบริการตรวจคัดกรองทุกวัน วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ราย เมื่อตรวจพบความผิดปกติ เราส่งพวกเขารับการตรวจวินิจฉัยและรักษาทันท่วงทีตามสิทธิการรักษา เราติดตามเคสที่ผิดปกติต่อเนื่องทุกราย เราประสานทีมศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แพทย์รังสีวินิจฉัยและทีมงาน เราสามารถส่งผู้ที่พบความผิดปกติ รับการตรวจแมมโมแกรมได้ภายใน สามถึงห้า วัน ทำให้พวกเขาเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อให้พยาบาลจิตอาสาได้ลองคลำดูว่าเต้านมที่ผิดปกติมันจะมีในลักษณะใดนะคะ เพื่อเป็นการเสริมความมั่นใจให้กับพยาบาลจิตอาสาที่จะตรวจเต้านมให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะคะ จะมี preceptor อยู่ร่วมด้วยตลอดเวลานะคะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำความรู้ที่มีมาเผยแพร่ ให้กับพยาบาลจิตอาสาและก็ประชาชนโดยทั่วไปในเรื่องของการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญในการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ
ดิฉันได้สมัครเป็นพยาบาลจิตอาสาโครงการล้านเต้าเราห่วงใย ตอนแรกรู้สึกไม่มั่นใจ แต่พี่ผู้ตรวจการพยาบาลบอกว่าจะมีการอบรมฝึกปฏิบัติฝึกตรวจก่อน และมีการฝึกตรวจจริงกับพยาบาลพี่เลี้ยงจำนวน ห้า ราย ทำให้มีความรู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้น สามารถตรวจเต้านมให้ผู้อื่นได้ ตอนนี้ได้ตรวจไปแล้ว สิบห้า ราย พบมีความผิดปกติ สิบ ราย ส่งตรวจต่อรักษาเพิ่มเติม รู้สึกภูมิใจในการมีส่วนร่วมในโครงการครั้งนี้ สามารถช่วยในการคัดกรองเบื้องต้น และค้นหาความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม และยังเป็นการทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ถวายแด่สมเด็จย่าเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติด้วยค่ะ
เอ่อคิดว่าตัวเองอยู่ในช่วงอายุที่น่าจะได้รับการคัดกรอง ก็เลยลองเข้ามาร่วมค่ะ พยาบาลแจ้งว่าพบความผิดปกติจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็แนะนำให้ไปตรวจต่อเพิ่มเติมในส่วนของอัลตราซาวด์แล้วก็แมมโมแกรม แล้วก็หลังจากนั้นก็พบแพทย์ด้วยค่ะ รู้สึกว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ค่ะ ถ้าผู้หญิงได้รับการตรวจ คัดกรองมะเร็งเต้านมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์ทำให้การรักษาการช่วยเหลือเป็นไปอย่างทันท่วงทีค่ะ ก็อยากเชิญชวนผู้หญิงเห็นความสำคัญ แล้วก็มีการตรวจคัดกรอง อาจจะเป็นการตรวจเบื้องต้นด้วยตัวเอง หรือมีการตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญ
จากการที่ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้ร่วมกิจกรรมล้านเต้าเราห่วงใยกับสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งเราเริ่มดำเนินการกันตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน เราได้ตรวจเต้านมให้กับสตรีที่สนใจเข้าร่วมโครงการร่วม หนึ่งพัน คน ในจำนวนนี้เราพบความผิดปกติของเต้านมสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนเหล่านี้พยาบาลเราได้จัดกระบวนการต่างๆ ให้เข้าถึงการตรวจวินิจฉัยรักษาจากแพทย์ ทั้งในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลต้นสังกัดตามสิทธิ์ของผู้ป่วย ซึ่งในสิ่งที่เราได้ร่วมดำเนินการกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเรารู้สึกร่วมกันเลยคือ ตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่พวกเรามีการตรวจคัดกรองอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้สตรีไทยเหล่านั้นที่พบความผิดปกติเข้าถึงการตรวจรักษาได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ นั่นจะสามารถลดการสูญเสียให้กับสตรีเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ